โยมทั้งหลายเคยสงสัยบ่ว่าเป็นหยังเฮาเฮ็ดบุญแล้ว บางเทื่อผลบุญที่เฮาเฮ็ดนั้นก็บ่ได้เกิดทันใจ บ่ได้เกิดกับตนกับโตเฮาโดยทันที แต่กลับกลายกันตาลปัตรกันก็คือเฮาอาจสิทุกข์ลงเรื่อยๆ มื้อนี้เฮามาฟังนำกันว่าการให้ผลของกรรมจะมีความเป็นไปเป็นมาแนวใด เฮาฮู้กันอยู่แล้วว่าการสร้างกรรมดีหรือกรรมชั่วนี่เป็นสองอย่างที่มีขั้วแตกต่างกัน แล้วก็มีผลแตกต่างกัน เฮาเชื่อว่าการสร้างความดีผลสิได้ก็คือความดีตามมา การสร้างความชั่วผลที่ได้ก็คือความเดือดเนื้อร้อนใจ ความทุกข์ทั้งหลายตามมา แต่ก็เกิดคำถามมีในจิตในใจเฮ็ดให้คลางแคลงใจระหว่างว่า บางคนสร้างความดีไว้แล้ว แต่ชีวิตของเขาเหล่านั้นก็อาจสิบ่ดีขึ้น บางเทื่อก็ถูกตั๋วถูกต้ม บางเทื่อก็บ่ได้ดิบได้ดีดังที่หวังไว้ จนเฮ็ดให้เสื่อมถอยในการสร้างความดีนั้น ท่านทั้งหลายจงมาเข้าใจว่าการให้ผลของกรรมคือการกระทำนี่ มันจะมีคิว มันจะมีลำดับขั้นตอนของมัน เราต้องเข้าใจอีกว่ากรรมของเฮานี่บ่ได้มีแต่ชาตินี้ คนเฮาเกิดมาบ่ได้แม่นเกิดแต่ชาตินี้ เคยเกิดชาติอื่นๆผ่านมาอาจสิเป็นมนุษย์ อาจสิเป็นสัตว์เดรัจฉาน อาจสิเป็นเคยเป็นคนดีมาก่อน เคยเป็นคนชั่วมาก่อนทั้งนั้น ดังนั้นแล้วในชาตินี้ที่เฮาเกิดมาได้เป็นมนุษย์นี่ เป็นญ้อนวิบากกรรมของชาติก่อนๆที่เฮาเฮ็ดมา จึงส่งผลให้เฮาได้มาเกิดในชาตินี้ แต่บางเทื่อก็มีกรรม นั่นก็คือสิ่งที่บ่ดีบ่งาม เป็นอกุศลกรรมเกิดขึ้นกับเฮาในชาตินี้มานำคือกัน บ่ได้มีแต่บุญที่อยู่ส่งให้เฮามาเกิดเป็นมนุษย์เด้ กรรมที่เป็นกรรมชั่วก็ย่อมติดโตเฮามาคือกัน บ่ได้หายไป บ่ได้ว่าสิ้นชาติแล้วก็ขาดกันไปเลยบ่แม่น ดังนั้นแล้วในปัจจุบันขณะที่เฮากำลังเฮ็ดอยู่นี่ เฮาอาจสิสร้างบุญสร้างกุศลมาหลาย แต่มันอาจสิบ่ทดแทนสิ่งที่เป็นกรรมเก่าของเฮาไปได้ คือบางเทื่อชาติก่อนสร้างกรรมมาหลาย สร้างบาปมาหลาย เฮ็ดชั่วมาหลาย แต่ว่าไปเฮ็ดดีทับถมไปบางส่วน ได้มีบุญมาเกิดเป็นมนุษย์ เกิดเป็นมนุษย์แล้วมาชาตินี้สำนึกในความดี เห็นพระพุทธศาสนา เห็นครูบาอาจารย์สอน เกิดสำนึกในความดี เฮ็ดดีเรื่อยๆ เข้าวัดฟังธรรม แต่ชีวิตนั้นก็บ่ได้ดี ย้อนว่าผลกรรมในอดีตบางเทื่อมันก็ให้ผลอยู่ณปัจจุบัน ซึ่งบางคนก็สิข้องใจว่าเอ้า แล้วปัจจุบันขณะที่ข้าน้อยกำลังเฮ็ดอยู่ตอนนี้เป็นความดี หรือในชาตินี้ข้าน้อยเฮ็ดดีหลายอยู่ แล้วเป็นหยังผลกรรมตัวนั้นคือบ่ให้ผล ຍ້ອນວ່າຜົນກຳອັນເກົ່າໃນຊາດກ່ອນມັນໃຫ້ຜົນບໍ່ທັນເບິດ ຫຼືບາງເທື່ອມັນກຳ ຫຼືວ່າສິ່ງທີ່ດີໆໃນທີ່ເຮົາເຮັດຢູ່ປັດຈຸບັນນີ້ ມັນບໍ່ສາມາດໄປທົດແທນກຳຊົ່ວທີ່ເຮົາສ້າງໃນອະດີດໄດ້ ເວົ້າງ່າຍໆຄືດີທີ່ເຮົາມີບໍ່ຫຼາຍສ່ຳຄວາມຊົ່ວທີ່ເຮົາສ້າງໃນອະດີດ ການໃຫ້ຜົນຂອງກຳມັນຊິໃຫ້ຜົນແນ່ນອນ ໃຜສ້າງອັນໃດໄວ້ໃຫ້ຜົນແນ່ນອນ ບໍ່ເຄີຍໜີກຳຕົນເອງໄປໄດ້ ກຳນີ້ປຽບສະເໝືອນເງົາຕາມໂຕ ໃຜເຮັດດີ ສິ່ງທີ່ດີກໍຍັງຖ້າສິງສະຖິດຢູ່ນຳເຮົາຢູ່ຕະຫຼອດ ສິ່ງທີ່ດີກໍຍັງລໍໃຫ້ຜົນຢູ່ຕະຫຼອດ ໃຜເຮັດຄວາມຊົ່ວໄວ້ ຄວາມຊົ່ວນັ້ນກໍຈະປຽບສະເໝືອນເງົາຕາມໂຕຄືກັນ ພະພຸດທະສາສະໜາພຸດທະເຈົ້າຂອງເຮົາບໍ່ເຄີຍແນະນຳໃຫ້ມີການຕັດກຳ ເພາະວ່າຕັດບໍ່ໄດ້ ດັ່ງນັ້ນທ່ານທັງຫຼາຍຈົ່ງຢ່າໄດ້ລົດນ້ອຍກຳລັງຈິດກຳລັງໃຈໃນການເຮັດບຸນຫຼືວ່າສ້າງຄວາມດີຕໍ່ໄປ ເມື່ອຕອນນີ້ບໍ່ໄດ້ດີ ຜົນທີ່ທ່ານສ້າງນະປັດຈຸບັນນີ້ ມັນຍັງຊິໃຫ້ຜົນທ່ານແນ່ນອນ ບໍ່ມື້ໃດກໍມື້ໜຶ່ງ ແຕ່ຈົ່ງສຳນຶກໃນໃຈວ່າບຸນກຸສົນຫຼືວ່າສິ່ງທີ່ດີທີ່ງາມທັງຫຼາຍບໍ່ເຄີຍເສື່ອມຫາຍຈາກເຮົາໄປ ຈົ່ງຕັ້ງໃຈເຮັດດີຕໍ່ໄປ ແລ້ວຄວາມດີຈະຕາມມາເອງ ຂໍຈະເລີນພອນ.